สวัสดีครับทุกท่าน กลับมาพบกับผม Om Guitar อีกเช่นเคย วันนี้ผมจะมาสอน อินโทร และโซโล่เพลงแพ้ทางศิลปิน LABANOON นะครับ โอเคอ่ะเพลงนี้นะครับเป็นเพลงที่โซโล่ไม่ยากนะครับอ่าเป็นเพลงที่มีโซโล่ที่มีเสน่ห์นะเสน่ห์ฟังง่ายนะครับไม่ยากแล้วก็เพราะด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูคอร์ดกันก่อนนะว่าเพลงนี้มีคอร์ดอะไรบ้างนะครับ อินโทรจะมีสี่คอร์ดนะครับ อ่าแบ่งออกเป็นสองรอบนะ สองรอบนะครับสี่คอร์ดสองรอบอ่ะคอร์ดที่หนึ่งคือคอร์ด A นะครับ คอร์ดที่สองคอร์ด E คอร์ดที่สาม F sharp minor คอร์ดที่สี่คือคอร์ด D นะครับ อ่ะเล่นเวียนกันไปสองรอบเนาะโอเคต่อไปโซโล่อืมอินโทรนะฮะลายอินโทรเล่นยังไงนะครับ รอบที่หนึ่งนะครับ อ่ะเล่นสายที่หนึ่งเฟรตที่ห้านะครับ อ่ะพอเราเริ่มสายที่หนึ่งเฟรตที่ห้าปุ๊บเนี่ยเราดีดหนึ่งครั้ง ให้เราสไลด์ไปหาเฟรตที่เจ็ด แล้วก็ดีดจากที่เจ็ดเนี่ย สไลด์ไปหาเฟรตที่สี่ นะครับ ห้า เจ็ด แล้วก็สี่ ต่อไปสไลด์ไปหาเฟรตที่เจ็ดอีก แล้วก็ดีด แล้วก็สไลด์ไปหาเฟรตที่สอง อ่ามันจะเป็นสำเนียงติ้วดิวติ้วดีก็คือการการสไลด์นั่นเองนะครับการสไลด์นั่นเองอ่ะสำเนียงแบบเนี้ยจะพบใน ใน LABANOON เลยแหละอ่าคือวง LABANOON เนี่ยพี่เมธีเนี่ยจะจะเล่นสำเนียงแบบเนี้ยค่อนข้างเยอะก็คือคือฟังออกเลยว่าอ๋อนี่คือวง LABANOON อ่ะเป็น signature ของวงเป็นเอกลักษณ์ของวงนะครับ วิธีการโซโล่วิธีการเล่นนะครับโอเคนะอันดับหนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาใหม่ที่เฟสที่ห้าคือเฟสที่ห้าก่อนนะ สไลด์หาเจ็ดแล้วก็ดีดสไลด์ไปหาเฟสที่สี่ ต่อไปสไลด์ไปหาเฟสที่เจ็ดอีก แล้วก็ดีด แล้วก็สไลด์หาเฟสที่สอง โอเคนะตรงนี้ใช้นิ้วไหนก็ได้นะนิ้วหนึ่งนิ้วสองนิ้วสามก็ได้แล้วแต่คนคนนั้นที่ถนัดนะครับต่อไป ต่อไปสไลด์นะครับอ่าเอาใหม่อีกรอบนะ อ่ะพอเราดีด ปุ๊บเนี่ยเราก็สไลด์มา มาเฟสที่สิบนะครับ ตรงนี้จะเป็นสำเนียง สไลด์ จากเฟสที่สิบนะครับสไลด์หาเฟสที่เก้า แล้วก็ดีดสไลด์หาเฟสที่เจ็ด ดีดสไลด์หาเฟสที่ห้า แล้วก็สายเฟสที่สี่ อ่าแบบนี้นะ แล้วก็เข้าหาต้นที่อ่ารอบที่สอง นะครับอีกทีนึงนะ เฟสที่สิบดีด อ่าเฟสที่เก้าดีด เฟสที่เจ็ดดีด เฟสที่ห้าอ่าแล้วก็มาเฟสที่สี่ อ่าจะเป็นการสไลด์ถอยหลังนะครับ อ่าพอลงโน้ตตัวนี้ก็จะเป็นรอบต่อไปแล้วนะครับอ่ารอบที่หนึ่งใหม่หนึ่งรอบนะรอบที่หนึ่งนะครับสามสี่ สองสาม สองสาม สองสามสี่ อ่าต่อไปรอบที่สองก็เริ่มจากตรงนี้เหมือนเดิม อ่ะตรงนี้จะเปลี่ยนจะเล่นไม่ไม่เหมือนเดิมนะครับอ่ารอบที่สองจะเล่นแบบนี้ อ่ะดีดสายที่หนึ่งเฟสที่ห้า เจ็ด สไลด์หาเก้า แล้วก็ดีดมา สไลด์หาเฟสที่สี่นะครับ ห้า เจ็ด เก้า สไลด์หาสี่ ช้าๆอีกทีนึงนะครับ ห้า เจ็ด สไลด์หาเก้าดีดเก้าสไลด์หาสี่ ต่อไป เฟสที่ห้า สไลด์หาเจ็ด ดีดเจ็ด สไลด์หาสอง อ่ะอีกทีนะ สี่ ห้าสไลด์หาเจ็ดดีดเจ็ด สไลด์หาสอง ไปเฟสที่สี่ นะครับ พอเรามาจาก อ่ะ เริ่มจากตรงนี้ใหม่นะ อ่าพอเรามาเฟสเฟสที่สองปุ๊บ สี่ ห้าห้านะครับอ่า โอเคนะ สอง สี่ ห้า อ่าจากเริ่มต้นอีกหนึ่งรอบนะเริ่มต้นนะครับสามสี่เริ่มต้นรอบรอบรอบที่สองนะสามสี่ ต่อไป อ่าตรงนี้จะเล่นเหมือนกับรอบที่หนึ่งนะครับ สิบ เก้า เจ็ด สี่ แล้วก็ห้านะครับ ดีดแล้วก็สไลด์ ดีด ดีด อ่า โอเคนะครับ อันนี้ผมจะสอนทั้งสองรอบนะ สองรอบเล่น อ่าเล่นช้าๆทั้งทั้งสองรอบนะครับ สาม สี่ สอง สาม สอง สาม สอง สาม สี่ อ่าก็มีการสไลด์สายนะครับ สไลด์ไปมาไปมาให้มันเป็นสำเนียงนะ สำเนียงของ LABANOON เลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ให้ทุกท่านลองฝึกกันดูนะครับ น่าจะไม่ยากนะครับ เป็น เป็นสำเนียงที่ไพเราะนะครับ แล้วก็ติดหูด้วยนะครับ เนาะ โอเคนะครับ ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์แก่ทุกท่านนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปว่าจะเป็นเพลงอะไรนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ